มีการตอบแทนคืน คือคันเฮาลำบากน่ะ บ่มีดอกผู้อื่นสิแล่น
แต่ว่าคิดไม่ได้ไง
คิดไม่ได้
คิดบ่ได้ว่า เออ เขาซอยกูบ่ได้
ยามป่วย ยามเป็น ยามอีหยัง
ใช่
เจ็บไข้
เอ้า ขนาดรถเนาะ
ยามเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมานี่บ่มีดอกเด้อ อันสิ
ใช่
ผู้อื่นอาจจะมาอยู่ คนอื่นอาจจะมา แต่อาจจะมาแค่ชั่วครั้งชั่วคราว เออ
ขนาดรถก็คือกัน บักไหลพา แต่มึงยังบ่มีรถกับบักไหลพาไปซื้อ
แม่น บัดที่เจ้าของมาได้รถแล้ว มาทำเป็น โอ้โห บุญเว้าอยู่เทิงฟ้าพุ้นเด้อบัดนี้ ตอนเจ้าของบ่มีเด้ เออ เจ้าของบ่มีก็ต้องอาศัยเขา
เอาพาไปซื้อผ้ากับบักไหลพาไป
เออ พาไปบัดพอมันเรียกร้อง อัน เขาเรียกอะไร ค่าแรง ค่าแรง ค่าอะไรมันน่ะ
มันเด้ มึงสิเติมน้ำมันซื่อๆ ติ
สิเติมน้ำมัน แล้วค่าเสียเวลาที่มันพาไปเด้
เออ อย่าง
มึงก็ต้องคือตรงนี้ บัดนี้นี้รายได้มึงก็ไม่ใช่ว่า อันกำไรแค่ 5 บาท 10 บาท กำไรมันกี่เท่าน่ะ เออ มึงจ่ายแค่นี้เอง มึงจ่ายให้มัน ค่าแรงให้มัน มึงก็ยังมาตำหนิขนาดทั้งๆ ที่เป็นพี่เป็นน้องกัน
กูปันคนครึ่งโลดแล้วพาไป
โอ๊ย กูน่ะคันว่าเนาะ
น้ำมันก็เติมให้มัน รถก็รถมัน
ค่าแรงเอา มึงสิเอาค่าแรงเท่าใด น้ำมันก็เติมให้ เอา มึงสิกินหยัง แม่นบ่ เขาเสียสละเวลา อันนี้คือแต่ว่าเจ้าของนึกคิดแต่ว่าตัวเองมี power ตัวเองอันขายของได้อย่างนั้นอย่างนี้ เจียวไข่ยังไหม้ จะทำเนื้อแดดเดียว <laughs> สร้างภาพเก่ง ใช่ไหม เขาอาจจะปรับปรุงแล้วก็ได้พี่บู เออ เด้
ขนาดกางเกงในยัง
เชื่อเขาแน่ <laughs> อย่าเบรกเขาหลาย
พี่บูจะไปซักกางเกงในให้เขาบ่
เออ นะ
ฮะ จะไปซักกางเกงในให้เขาบ่พี่บู
อ้าว ก็รักแหละ คิดว่าเป็นพี่เป็นน้องนั่นแหละ <laughs> ใช่ไหมพี่บู
มันไม่ได้ติดแพมเพิร์สบ่พี่บู ฮะ ตายแล้ว สงสัยลอยอ่องหล่องเนาะพี่บูเนาะ แขกจะไปบ้านแต่ไม่เคลียร์ความสะอาดเนาะ
เออ
เป็นขี้ปากเขาแหละบัดนี้
อันนี้ก็มันก็เป็น
ถ้าเจ้าของบ่พร้อมก็บ่ให้เขาไปเฮือน
เออ ถ้าเจ้าของบ่พร้อม
ก็บ่สะดวกค่ะ ก็บอกเขาเนาะ
เอาอยากไปแล้ว อยากสร้างความสำคัญให้เด้ อันดับแรกก็สิว่า อัน พี่นี่เป็นคนแรกนะคะ ที่ได้มานอนบ้านหนู ก็สิว่าจั่งซี้ตั๊ว ว้าย คนได้ฟังก็ เฮ้ย กูคือสำคัญแท้ แม่นบ่พี่บู นะ มันก็สิเฮ็ดเล่นแง่แบบนี้แหละ มันก็จะพูดประมาณนี้แหละ แม่นบ่ ปกติหนูไม่ให้ใครเข้าบ้านนะคะ ความลับหนูเยอะ <laughs> แม่นบ่ เออ ความลับหนูเยอะ ปกติไม่ให้ใครเข้าบ้านหรอกค่ะ พี่เป็นคนแรกนะคะ ที่ได้มานอนบ้านหนู อะไรประมาณนี้ แม่นบ่ หมายเฮาก็เถอะ คนในด้วยความรักความเอ็นดูใช่ไหม พอได้ยินน้องนุ่งพูดแบบนี้ อ๋อ กูสำคัญตัวนี้ ได้มานอนเฮือนเขานี่ แม่นบ่ นะ คนจะบอก ก็ทำกิน ไอ้ที่เขาทำน่ะ ก็อาจจะเป็นสูตรของอิหยังก่อน ของน้ำบ่ ของอิหยังน่ะ เออ ก็ได้นะ แต่ว่าอันน่าจะพูดความจริง
มันสิเฮ็ดกินเป็นบ่พี่น้องเอ้ย
ก็น่าจะพูดความจริง เออ อันนี้นะ
มันบ่เคยเฮ็ดกับข้าวจักเทื่อ มึงจะมาว่ามึงเฮ็ดเอง
โอ้ย อีห่ามึง กับข้าวน่ะ ได้ยินแต่หนุ่ม
แต่ว่าทอดไข่ก็ยังมันไหม้
หนุ่มคูโบต้าเป็นคนทำ แต่ละขนาดดูแลลูกเต้าน่ะ ก็ยังเป็นหนุ่มคูโบต้าเลย เออ กะละมังซักกางเกงในกับหมูแดดเดียวสิเอามาผสมกัน ก็สิแม่นตัว <laughs> กะละมังซักผ้ากับกะละมังอันเฮ็ดอาหารก็สิใส่อันเดียวกันบ่
มันยังนัวเนาะ
มันยังนัวบ่ ใช่ไหม กูไม่ได้อยากนอนบ้านมึง <laughs> มึงชวนอีฟ้า <laughs> เขาสร้างความสำคัญให้พี่ไง พี่บู ก็สิได้มีอันคำเว้าว่า เออ ปกติไม่มีใครได้มานอนบ้านหนูนะคะพี่ เออ
มีแต่พี่คนเดียวนะคะ
มีแต่พี่คนเดียวนะคะ พี่มี เป็นพี่คนแรกนะคะ ที่ได้มานอนบ้านหนู ปกติไม่ให้ใครมาเหยียบเข้ามาในบ้านเลยค่ะ เพราะความลับหนูเยอะค่ะ <laughs> จะความลับอีหยังกะด้อกะเดี้ย
ไม่ได้เข้ามาง่ายนะ
เวลาคบคนนะคะ หนูก็ไม่ได้คบมั่วซั่วหรือว่าคบทั่วไปนะคะ หนูเลือกที่จะคบค่ะ เออ นะ เพราะหนูรู้ค่ะว่าคนที่เข้ามาหาหนูนะมีแต่คนหวังผลประโยชน์กับหนูค่ะ เพิ่นว่า
มาหาแสงนะครับ
เออ กำลังกินข้าวพอดีใช่ไหมพี่คิว
ดังๆ นะครับนะ 400 ไลค์ด้วยนะฮะนะ ท่านใดยังไม่กด ตอนนี้ก็ <coughs> สงสัยถ้ามันคิดแล้วว่ามันจะมาทำในช่องแดงนี่มันไม่ได้แล้ว กลัวพี่บูรพาไงตอนนี้
มันก็บล็อกแล้วดิ
บล็อกแล้ว
บล็อกเรียบร้อย อย่าโทรมากลางไลฟ์สด เดี๋ยวสิหน้าแหก เหมือนตอนที่เจ้าหน้าที่โทรมาตอน เนาะค่ะเนาะ
ว่า
เอาก็สิเป็นจังซั่นตัว เออ การที่ตัวเองพูดไม่จริงอ่ะ แล้วพอมีคนมาเปิดเผยกลางไลฟ์สดอย่างเงี้ย <laughs> ก็ยังหน้ามึนได้เสยเนาะ
มึนเสยแบบนี้ ค่ะ ค่ะ เป็นว่า เออ
เออ
ยายฝากว่าเนาะ เนาะค่ะเนาะ เนาะ เนาะค่ะเนาะ โลดได้นะครับ แล้วเขาก็ฮู้จักมันแล้วบัดนี้
ค่ะ พี่ธัญลักษณ์นะ เอาพูดตามอันเรื่องเนาะ อันของแบบนี้นะ มันก็ไม่ค่อยมีหรอก อย. พวกอันปลาส้ม พวกเนื้อแดดเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันสิมาขอ อย. บ่ค่อยได้ดอกเนาะ แม่นบ่ฮึ ส่วนมากก็ขายกัน ขายกันแบบว่า มันเป็นของขายเร็วอะนะแม่ มันบ่แม่น แต่บ่ค่อยเห็นนะ บ่ค่อยเห็นว่าพวกอันเนื้อแดดเดียวหรือว่าพวกอันปลาส้มอีหยังพวกนี้สิมี อย. เนาะ คันสิมีก็สิเป็นโครงการของโอท็อป โอแท็บไปจั่งซั้นเนาะ
ถ้ากะละมังใบเดียวกัน
คุณพอลลี่คะ คุณจะใช้อะไรนักหนา หลายกะละมัง มันสิ้นเปลือง เราต้องใช้ของที่มันมีอยู่ให้คุ้มค่า กะละมังเดียวใช้ตั้งแต่ในห้องน้ำ ซักผ้า ล้างจาน <laughs> หมักอาหาร เราต้องใช้ให้คุ้มค่าค่ะ คุ้มค่ามากค่ะ
เออ แม่นความมันนั่นละ
เออ
มันก็สิแม่นความมันนั่นละ
ใช่ไหม ช่องดำก็ขายไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมพี่
บ่
ช่องฟ้าก็กำลัง เขาบอกว่าเพิ่งจะหัดไลฟ์
บ่ เขาก็หัดไลฟ์บ่
คนดู 18 คนก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
โอ้ เยอะแล้วนะ โอ้ คนดังจังได๋ คือคนเบิ่งน้อยแท้
เอาอันในแพลตฟอร์มที่คนดูเยอะๆ อะ ทำไมไม่ไลฟ์ต่ออะ
เอาเนาะ
ติดอะไร
เอา มันจะมีเหตุผลหยังจ้ะ
มันมี คือมันมี
ก็มีแผลละมา ยังบ่กล้า
มีแพลตฟอร์มที่มีคนติดตามเยอะ แล้วก็ไลฟ์สดแบบว่ามันผ่านเกณฑ์อะไรทุกอย่างแล้ว
ใช่ มันประสบผลสำเร็จมาแล้วไป
มันประสบความสำเร็จแล้วมันทิ้งไปทำไม
เออ ขายก็ได้เงินหลายแล้ว แม่นบ่ล่ะ ตัวได้เฮือนได้รถได้ที่ดินได้ โอ้ย
ทิ้งไปทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจ
เออ คนเหมาก็หลาย บัดนี้จะไปขายจะไปสร้างภาษาคน 10 คน 20 คนมันสิรวยไวติ เออ เฮ็ดไปเพราะเมื่อยเฮ็ดหยัง นอนตีหีดินสิบ่ดีติ เออ ทำไมไม่กลับมาช่องเดิม มันกลับมาบ่ได้แล้ว เขาสิโทรไปกลางไลฟ์สดทีนี้ <laughs> เออ มึงว่าความจริงนี่บ่บัดนี้ เออ อะไร คนจำพวกนี้กลัวคนจริงเชื่อไหม
เชื่อ ใช่ พี่บู
ต่อให้โทรไปก็ไม่กล้ารับสาย กลัวความจริงสุดๆ โอ้ย ล่ากลัว
ย่านความจริง
เอ้า คนตัวเองพูดไม่จริงเนาะ เขาบอกว่าความจริงเลยเนาะ
มันก็ย่านหน้าแหก
เอ้า
คนที่ไปโกหกคนนู้นคนนี้ไว้ แล้วมันมีคนที่มีความจริงอยู่ในมือนะ มันจะกลัว
ใช่
เออ มันสิย่านแท้เด้อ อีนี่นะ
ใช่
เป็นประเภทนี้ล่ะ